ได้เวลาแล้วค่ะคุณผู้ชม เราไปดูความน่ารักของโลมาพร้อมๆกันเลย
แสนรู้แสนน่ารักมากเลยนะครับ เจ้าโลมาน้อยเรียกเสียงปรบมือจากคุณผู้ชม รวมทั้งน้องเพลงกับพี่ป่านถึงขั้นหลงรักเลยทีเดียว โดยเฉพาะพี่ป่านโดนเจ้าน่ารัก โลมาอิลวดีขอจุ๊บแก้มแดงๆซะด้วย ส่วนน้องเพลงก็ไม่แพ้กัน ทีแรกก็ทำกล้าๆกลัวๆพอได้ใกล้ชิดกับโลมาปากขวดสีชมพูเข้าไป ถึงขั้นหลงรักไปด้วยอีกคนเลยนะครับ
เพลงคะอยากไปว่ายน้ำกับน้องโลมาไหม
อยากค่ะ เพลงฝันมาต้องนานแล้วนะคะว่าเพลงอยากว่ายน้ำกับปลาโลมาเหมือนตอนที่การ์ตูนนะคะเจ้าหญิงเขาตกน้ำแล้วปลาโลมาก็ไปช่วย
งั้นไปกันเลยไหม
ไปกันเลยค่ะ เย้
ไป
และตอนนี้น้องเพลงกับพี่ป่านก็พร้อมแล้วค่ะที่จะไปว่ายน้ำกับโลมา
น้องเพลงคะก่อนลงเราควรถามครูถังก่อนไหมคะว่าควรปฏิบัติตัวยังไงก่อนลงน้ำ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครูถัง
ก่อนที่เราจะไปเล่นน้ำกับโลมาก็มีกฎระเบียบที่ต้องควรปฏิบัติตามดังนี้ก็มี ตัดเล็บ
ค่ะ
ถอดเครื่องประดับที่อยู่ในตัวเราไปหมด ที่อันตรายต่อโลมาคือถอดหมดเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ ควรเชื่อฟังครูฝึก
ค่ะ
ตรงนี้นะครับป้าไปเล่นน้ำกับโลมากัน
ค่ะ ไปเลยค่ะ เย้
Escoltan mangoa.
Free from all idle talk. So let's go down, mango walk. The trees are ripe and the meat is nice.
เพลงกับพี่ป่านได้ว่ายน้ำกับโลมาเหมือนฝันเลยค่ะ ตอนแรกๆเพลงก็กลัวๆแต่พอได้ลองลงว่ายน้ำกับโลมา ก็รู้สึกชอบขึ้นมาทันที เพราะว่าน้องโลมาเขาน่ารักมาก แถมได้เรียนรู้การใช้สัญลักษณ์มือจากคุณครูถังทำให้เราสื่อกับโลมาได้มากขึ้น ทั้งเพลงและพี่ป่านรู้สึกว่าโลมาเสมือนเพื่อนตัวโตๆที่แสนน่ารักของเราเลยล่ะค่ะ
อ้าวน้องเพลง อ่ากี้เล่นน้ำกับโลมาสนุกไหมครับ
สนุกมากๆเลยค่ะ เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าน้องโลมาเนี่ยโหฉลาดขนาดนี้แถมก็น่ารักมากๆด้วยพ่นน้ำใส่หน้าหนูเต็มๆเลย
<laughs>
<laughs> แล้วพี่ป่านล่ะ
อืมพี่ชอบตอนที่น้องโลมาเขาพาพวกเราว่ายกันวนๆไปอะนะเพราะว่าเหมือนแบบว่าตอนแรกเขาเหมือนเขาจะกัดเราด้วยแหละ
อือฮึ อ้าว
เห็นไหมเห็นฟันเขาไหมแบบงา
<laughs>
แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ให้จับนะตัวนิ่มๆน่ารักน่ารักแถมฉลาดด้วย
อือฮึ
ครูถังคะแล้วการที่เราทำให้โลมาเชื่องได้ขนาดนี้ต้องทำยังไงบ้างอะคะ
อันนี้คือการฝึกเขาอยู่กับเขาคุกคีกับเขา ครูเองก็กลางคืนก็อยู่กับเขากลางวันก็อยู่กับเขา นี่แหละคือความผูกพันของเราคือว่า
อืม
โลมาได้ฉลาดถึงขนาดนี้
แล้วคุณครูถังเนี่ยอยู่กับน้องโลมามานานหรือยังคะ
คุณครูก็อยู่กับโลมา23 ปีเลยนะ
โอ
โอ้โห้
นานเหมือนกันนะคะเนี่ย
23 ปีแล้วเหรอคะ
ครับ
อืมครูถังคะแล้วการใช้สัญญาณมือกับน้องโลมาเนี่ยต้องใช้ยังไงบ้างเหรอคะ
สัญญาณมือที่ว่าน้องเพลงน้องปานอะลงไปที่ครูก็ได้บอกแล้วว่าสัญญาณนี้นะคือ ทำให้โลมาทำอะไรเงี้ยเหมือนเมื่อกี้ก็เช่นว่ายกมือเลยน้องเพลงพ่นน้ำแล้วก็ยกมือกันเนี้ยพ่นน้ำใส่น้องเพลงละ
ฮ่าฮ่า
<laughs>
<laughs> สงกรานต์ค่ะสงกรานต์
อ่า
แล้วน้องปลาโลมาเขาชอบทานอะไรคะ
โลมาก็ชอบว่าเป็นอาหารเป็นรางวัลคือปลาข้างเหลืองอะลูก
อ๋อปลาข้างเหลืองเห็นแถบมัน
ครับ
เหลืองๆนะคะ
เหลืองๆวันนี้ต้องขอบคุณคุณครูถังมากเลยนะคะ
ใช่ ครับขอครับ
ขอบคุณค่
ครับ
ที่ให้ความ
ะ
ผม
รู้กับพวกเราวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับบ๊ายบายครูต้องไปแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วกิจกรรมต่อไปเป็นอะไรคะพี่
ยังไม่บอกตามพี่ไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวรู้เอง
อ่าเอาอีกแล้ว
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับคุณผู้ชม ช่วงหน้าน้องเพลงกับพี่ป่านจะไปปีนหน้าผาจำลองกัน มาช่วยกันลุ้นสองสาวด้วยนะครับ